น้องช่วยดูสีรองพื้นแบบยืดหยุ่นแบบคุ้มๆให้พี่หน่อย
ได้เลยครับพี่ ถ้าพี่อยากได้สียืดหยุ่นคุ้มๆนะครับผมต้องนี่เลยครับ TOA Super Flex Primer ครับผมตัวนี้ชนิดยืดหยุ่นสูงเลยครับพี่นี่ครับ
อืม ขอบใจมากน้อง
ครับยินดีครับพี่
ถูกกว่านี้ว่าพนักงานหลอกกันแล้ว เฮ้ยน้องหลอกกันเหรอเนี่ยอันนี้ถูกกว่าอีกนะ
ราคาเหรอครับพี่
ก็ใช่ดิ
เอ่อพี่เห็นถังมันเท่าๆกันใช่ไหมครับ
ใช่ดิ
เอางี้พี่ใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเดี๋ยวไปนั่งกันตรงนู้นดีกว่าพี่ เชิญนั่งครับพี่ ถังนี้เท่าไหร่นะครับพี่
พันแปดยี่สิบ
เอ่อแล้วปริมาตรล่ะครับ
ยี่สิบโล
อืมแต่อันเนี้ย TOA Super Flex Primer หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทเองนะครับพี่
โอ้แพงกว่าทั้งสามสิบแล้วบอกว่าคุ้ม
อืมพี่เช็คปริมาตรดีๆก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้เลยครับพี่
อืมสิบแปดลิตรยี่สิบสี่โลเอ้า ยี่สิบสี่โลเนี่ย
ใช่แล้วครับพี่เห็นถังเท่ากันอย่างเงี้ยนะครับปริมาตรข้างในเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับพี่
อืม
เนี่ยยิ่งถ้าเราลองเอามาเทียบกันอย่างนี้นะครับจะยิ่งเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวผมคิดให้พี่ดูเลยแล้วกันก็ได้ครับถังเนี้ยหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบใช่ไหมครับหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหารยี่สิบกิโลกรัมจะตกอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมแต่อันนี้นะครับ TOA Super Flex Primer นะครับหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหารยี่สิบสี่กิโลกรัมจะอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมครับพี่
เฮ้ยจริงด้วยน้องขอบใจมากนะเกือบไปแล้วเนี่ย
เห็นไหมล่ะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่เห็นถังเท่าๆกันแบบนี้ปริมาตรข้างในเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับพี่
อืม
อย่าลืมดูที่ปริมาตรข้างถังนะครับเพื่อความคุ้มค่ากับตัวพี่เองด้วย
ได้เลยน้องขอบใจมากจัดไปเลย
ได้เลยครับนี่ครับพี่ TOA Super Flex
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ อย่าลืมนะครับก่อนซื้ออย่าดูแต่ที่ขนาดถังอย่างเดียวเพื่อความคุ้มค่าเนี่ยต้องดูที่ปริมาตรข้างถังด้วยนะครับ TOA Superflex Primer สีรองพื้นยืดหยุ่นสูง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถังขนาด ห้า แกลลอน สิบแปด ลิตร ยี่สิบสี่ กิโลกรัม และขนาด สองจุดห้า แกลลอน เก้า ลิตร สิบสอง กิโลกรัม มั่นใจใช้ Superflex บรรจุเต็มปริมาตร